ในยุคนั้น ผมใช้คำว่ายุคนั้นก่อนแล้วกัน พอเราชวนใครให้มาสอน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่า จะไปสอนให้คนอื่นมาแข่งกับเราทำไม อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นอะ mindset แบบเนี้ยมันมีบ้างไหม?
ผมต้องบอกงี้นะ ช่วงที่ผมสอนช่วงนั้นเนี่ย ตรงนั้นผมทำธุรกิจเยอะมาก ผมไม่ได้ทำมอไซค์ตัวเดียวนะ
ครับ
ผมยังมีธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย
อะฮะ
ผมจำไม่ได้ แต่ผมว่าน่าจะต่ำๆนี่น่าจะมีประมาณ สี่ห้าสิบ ตัวนะ คือกระเป๋าเสื้อรองเท้าทุกอย่างผมขายหมดอ่ะ
อะฮะ
เออ จะเป็นของช็อปกระทั่งแบบตั้งแต่เล็กสุดยันใหญ่สุดโทรศัพท์โบราณอะไรพวกนี้ผมผมขายหมด
อืม
ไม่มีตุ๊กตงตุ๊กตาขายทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็มีธุรกิจแฟนอีกสามธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจแฟนนะ
ครับ
คือธุรกิจตัวเองมี
ครับ
สี่ห้าสิบ อัน ที่คือคนขายของออนไลน์จะรู้ว่า
ครับ
สี่ห้าสิบ อันมันไม่เยอะหรอก เพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้ขายดีทุกอัน ถูกปะ ยิ่งขายก็ยิ่งบวม
อา
เออ นี่ต้องยอมรับก่อนนะ เราสอนไปสามปีนะ
ครับ
ธุรกิจจากที่มันมีประมาณ สี่ห้าสิบ ธุรกิจนะ มันค่อยๆลด มันค่อยๆลด
ครับ
มันค่อยๆโดนก๊อปทีละธุรกิจ
<laughs>
โดนก๊อป โดนก๊อป โดนก๊อปโดนก๊อปไปเรื่อยๆ
ก๊อบ
โดนก๊อปจนกระทั่ง
ก๊อบโดยใครก๊อบโดยลูกศิษย์นี่แหละ
เออ ใช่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  โดนก๊อปธุรกิจแหละ บางครั้งเราก็ เราก็ไปยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเขาก็ขาย เราไปยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเราก็ขาย คือเราก็เข้าใจคำว่าเวรกรรมตามทันนะ เพราะตอนที่เราไปงานไทยอีเวนต์ซัมมิต ตอนเราอายุยี่สิบสองเนี่ย
ครับ
วิทยากรขึ้นเวทีไปห้าคนตัวก๊อปเรียบเลย
ครับ
ใช่ป่ะ เราก็
<laughs>
โอ้ กรรมมันติดจรวดจริงๆเว้ยยุคนี้ พอเรามาขายบ้างอะ
<laughs>
ไอ้ธุรกิจที่เรามีแบบเกือบร้อยตัว เราโดนก๊อปจนเหลืออยู่สามตัวใช่ไหม
ครับ
เหลืออยู่แบบ
ครับ
คือเราเราข้อเสียคือเราโดนก๊อป
<chuckles>
จนแฟนเราถามว่า
อะฮะ
เธอสอนรอบนึงอะ สี่พันเก้า
สินค้าหายไปกี่ตัว <laughs>
สี่พันเก้าเธอได้มา เธอได้ลูก ลูกศิษย์มาห้าคน สี่พันเก้า ห้าคนได้ สองหมื่น บาท แต่วันนี้เธอโดนก๊อปไปตัวนึงเนี่ย
ครับ
เงินเธอหายมากกว่า สองหมื่น อีกนะ เงินเธอหายกว่า อาทิตย์นึงเงินหายเป็นแสนน่ะ
<chuckles>
เออได้มา
อะฮะ <chuckles>
สองหมื่น หายเป็นแสน เขาถามผมคำนึงว่า เธอสอนไปทำไม
ครับ ครับ
เธอสอนทำไม ผมก็ คือคิวเข้าใจป่ะ คนที่เกิดมามันไม่เคยมีใครยอมรับนับถือ
<chuckles> เข้าใจ ๆ <laughs>
เออมันไม่เคยมีใครเชื่อมั่น มันไม่เคยมีใครที่แบบ
อืม
แบบอาจารย์ มันมีแต่เรียก เอ้ย ไอตี ไอตี เฮ้ย คือมึงทำไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันที่เราขึ้นมาจับไมโครโฟนในฐานะอาจารย์น่ะ
อาๆ
ความภูมิใจตรงนี้ของเราอ่ะ
ครับ
มันแทนค่าด้วยเงินไม่ได้อ่ะ เออ มันมีค่ามากกว่านั้น
อา
แล้วเรามีคนเชื่อเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
อืม
คนทำความดีแม่งไม่อดตายหรอก
อืม
แต่ว่า
ครับ
ปีแรกเนี่ยมองไม่ออกเลยนะ มองไม่ออกเลยว่ามันจะไม่อดตายได้ยังไง มันอดตายแน่นอนนะ มันโดนก๊อปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
<laughs>
มันก็ มันไม่ใช่โดนก๊อป คือเขาไม่ได้ก๊อปเรา เขาทำธุรกิจของเขา
อืม
แล้วบังเอิญเราอยู่ในทุกหมวด เข้าใจใช่ไหม
อา
ขายของทุกหมวด
ครับ
อย่างขายกระเป๋าแฟชั่นเนี่ย ใครก็คิดได้ ถูกป่ะ ใครก็คิดได้ไม่ใช่ว่าเราคิดได้คนเดียว
ครับ อา
แต่เราแค่ขายคนแรกแค่นั้นเอง
ครับ
อ่ะ เราก็
อา
อย่างวิกผมอย่างเงี้ย เราก็ขายคนแรก แล้วคนอื่นก็มาขาย
ครับ
คอนแทคลงคอนแทค
ครับ
เราก็ขายคนแรก แล้วคนอื่นก็มาขาย ใช่ป่ะเราก็ขายของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
จนคนอื่นเขาทำ คือคุณลองคิดภาพนะ ถ้าคุณทำธุรกิจตัวเดียว คนอื่นมาแข่งกับคุณคุณสู้ได้แน่นอน
อืม
แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเป็นร้อยแล้วคนอื่นมาแข่งกับคุณคุณจะไปโฟกัสตัวไหนสุดท้ายไอ้ตัวที่แพ้มันก็แพ้ไปมันก็
อา ครับ อา ครับ
เล็กๆมันก็ค่อยๆเจ๊งมันก็จะเหลือแต่ตัวที่แบบจริงๆแล้วมันแข็งแกร่งอ่า
แข็งๆ อืม
จักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้เหลือหมดไอ้พวกตัวแข็งๆอ่ะเหลือหมดสุดท้ายเนี่ย
อืม อา
ตอนที่เราเหลือธุรกิจไม่ถึงห้าตัวเนี่ย
อืม
เรามานั่งมองจริงๆแล้วเรามองว่ายอดขายจริงๆเราเราไม่ได้ลดลงเลยถ้าเทียบกับตอนที่เราธุรกิจเป็นร้อยตัวนะแถมยอดขายยังเพิ่มขึ้นตั้งหลายเท่าด้วยเราก็เลยแบบ
อืม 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 ครับ อา
ที่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจเยอะขนาดนั้นแล้วจริงๆการที่นักเรียนมาช่วยเอาธุรกิจที่คิดว่าเราไม่ถนัดออกไปอ่ะเออมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ป่ะเราก็เราก็
ครับ อา เราจะได้ค้นพบตัวแข็งแกร่งจริง ๆ ของเรา
อ่าเราถึงค้นพบตัวที่แข็งแกร่งจริงๆของเราและสุดท้ายเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้แย่อะไรมันไม่ได้แย่อะไร
อะฮะ อา
เป็นบททดสอบที่บอกว่ามันเหมือนกับวันนี้คุณบอกว่าทำออนไลน์ห้ามบอกว่าคุณขายอะไรอ่ะคือจริงๆ
อะฮะ
จริงๆมันเป็นเรื่องตลกมากเลยนะเรื่องนี้ตลกจริงๆนะลูกศิษย์ผมอ่ะตอนที่มาเรียนคอร์สแปดวันทุกคนนี่แบบสนุกสนานหัวเราะเฮฮา
<laughs> ครับ
หกวันก็สนุกเรียนสี่วันก็สนุกแต่เมื่อไหร่ทุกคนมาเรียนคอร์ส
อืม ครับ
advance ทุกคนจะเครียดแล้วทุกคนมันเครียดถึงขนาดนี้เลยนะมันเครียดถึงขนาดนี้เลยนะเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องเปิดคอมเรียนอย่างนี้นะอ่ะเปิดคอมเรียนอย่างนี้นะอ่ะเปิดคอมนั่งกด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 เชื่อไหมพวกที่ติดคอร์ส
ครับ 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 อะฮะ
advance ไม่เปิดคอมนะปิดคอมเนี้ยแล้วเรียนผมถามว่า
<laughs>
เฮ้ยปิดคอมแล้วทำได้ยังไงวะเขาบอกถ้าผมเปิดคอมคนข้างหลังก็รู้ว่าผมขายอะไรผมบอกเฮ้ย
โอ้โฮ
เฮ้ย
<laughs>
มันเกินไปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือถ้าเราทำธุรกิจแล้วอยู่ดีเรามีตังค์แบบวันหนึ่งเรามีตังค์ขึ้นมาห้าสิบล้านร้อยล้านแล้วเขาถามว่าคุณขายอะไรคุณบอกไม่ได้นี่มัน
ไม่กล้า
มันบ้าไปแล้วนะมันมันมันแบบ
<laughs>
ทัศนคติแบบ
เออ ๆ เออผมว่า
มันตลกอ่ะ
mind mindset
เมื่อ
อาจารย์คิดว่า mindset แบบนี้ต้อง ต้อง ต้องปรับด้วยอะไร หรือต้องมี mind ความคิดประมาณไหน คือผม เรื่องนี้ผมเคย ผมคุยหลายรอบ ไม่ว่าจะในไลฟ์หรือจะในไหนเนี่ย ผมมีความเชื่อว่า ถ้า ถ้าธุรกิจมันเป็นถึงขนาดจริงจัง คนขนาดเรามีแบรนด์ของเราแล้วเนี่ย ผมก็มีความเชื่อว่ายังไงถ้าคนอื่นมันแข่งแล้วเราแพ้ แล้วเราพังเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้แข็งแกร่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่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 คือ mindset ผมอะสั้นๆเลย
อืม
paranoid will come true คือถ้า
ครับ
ถ้า you paranoid กับสิ่งที่ you กลัวเออให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่ you paranoid เนี่ยกำลังจะเป็นจริงเออคือเนี่ยถ้าคุณ
อืม
paranoid แล้วอ่ะคุณต้องหาทางแก้ paranoid ของคุณให้ได้ถ้าสุดท้ายคุณแก้ได้คุณจะไม่แพ้ถ้าคุณแก้ไม่ได้ยังไงคุณก็แพ้ให้จำไว้เลยว่ายังไงมันก็จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะ
ครับ อา อา อืม
หลบยังไงก็ตาม paranoid will come true อืมผมคิดอย่างนั้น
อา
คิดอย่างนั้นนะ
ก็คิดก็คิดไว้เลยว่ายังไง
ฉะนั้นเนี่ย กลัวอะไร
แพ้ ยังไงเขาก็ต้องแข่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนสำนักเดียวกันหรือนอกสำนัก
คือยังไงวันนี้คุณขายรองเท้าแบรนด์เนม
อืม
แล้วไปแล้วไปหนีภาษีมาจากฮ่องกงคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณไม่โดนจับเหรอ
อืม
เออคุณตอนที่คุณขายอ่ะคุณก็เสียวอยู่แล้วว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาต้องมาจับคุณตำรวจเขาต้องมาจับคุณแล้ววันที่คุณโดนเนี่ยจริงๆคุณสบายใจด้วยซ้ำว่าคุณนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วว่านอนไม่หลับมาหลายปีแล้วด้วยว่า
<chuckles> อืม อืม <chuckles> โอ้
คุณโดนสักที
โอ้โคตรจริง <chuckles>
เออโดนสักทีคือคือคุณจะไปหลอกตัวเองเลยยังไงคุณก็ต้องโดนผมถึงบอกว่า
เออ
คุณต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่คุณคิดว่าคุณกลัวคุณต้องแก้มันให้ได้ถ้าวันนี้คุณแก้มันไม่ได้อนาคตยังไงมันก็เกิดกับคุณมันเกิดแน่นอนไม่ต้องไปหลบ
อืม อา อืม อืม